ไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ ตักไว้งี้แมวไม่มากินเหรอคะ
ไม่มี
<laughs>
ไม่มี ไม่ขับว่าใครมันร้อนมันร้อน
อ๋อ คนเข้ามายังแย่เลย ระเหยไปหมดเลยอะ ยังยังเห็นเหมือนก้างปลาอยู่เลยดูดิ ก้างปลาแบบโดนบด ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดาโต๊ะ อันนี้คือคุณพี่ รอยมะ ค่ะ ถ่ายได้หรือเปล่าคะ
ค่ะได้
อ๋อโอเค เป็นคนทำข้าวเกรียบ
อ่า
เขาเรียกว่าข้าวเกรียบอะไรนะคะ
ข้าวเกรียบปลาค่ะ
คือคืออันเดียวกับข้าวเกรียบกรือโป๊ะไหมคะ
อ่าใช่ค่ะคือโป๊ะนี่เป็นภาษาท้องถิ่น
โอเค อ๋อกรือโป๊ะแปลว่าปลาเหรอคะ
ค่ะกรือโป๊ะก็เขาเรียกว่าข้าวเกรียบนั่นแหละแปลภาษาท้องถิ่นก็คือกรือโป๊ะ
อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นใช้ปลาอย่างเดียวในการทำ
ค่ะปลากับแป้งลองไปดู
อ๋อได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เริ่มจากทำอะไรก่อนเอ่ย
บด
อ๋อ เริ่มจากตรงนี้เหรอคะ
อ่า
ตรงนี้คือทำอะไรนะคะ
บดก่อน
บด
บดผสมกับเครื่องปรุง
บดบด อ๋อ ผงฟูกับเครื่องปรุงเหรอคะ
อ่า
โอเค นี่สเกลโรงงานประมาณนี้นะพี่ธร สิ่งนั้นคือ
เนื้อ เนื้อปลาบดปลา
โอ้
เนื้อปลาบด
โอ เอ็ม จี นี่เนื้อปลาจำนวนมาก ใช้ปลาอะไรล่ะคะ
ปลาทูปลา ผสมปลาหลังเขียว
หลายอย่าง อ๋อ เอามาบด อู้ ว้าว สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น อันนี้คือที่พี่รอหนูมาเลยใช่ไหม ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ที่มันสีส้มๆหมอเดี๋ยวนะ
ค่ะ ต้นสาคู
อ๋อเขาต้องใส่ แป้งสาคู มันถึงจะแบบแข็งๆใช่ไหม
มันจะเป็นออกเป็นสี สีดำ
อืม นี่ค่ะ แป้งสาคูค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นเป็นบุญตาละ
เอามาปลาสองร้อยสองร้อยกิโลกว่า
ปลาสองร้อยโล เมื่อกี้ใส่เข้าไปกี่โลนะคะ
นี่เหรอสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ก็ทำประมาณยี่สิบครั้ง ยี่สิบถังต่อหนึ่งวัน
ประมาณสิบหกสิบแปดประมาณนั้นแหละ ต่อวัน
วาบ แล้วแล้วเราก็นวดต่อบนโต๊ะ อืม อ่าโห นี่มันเบเกอรี่นี่มา อันนี้ต้องนวดไปประมาณไหนนะคะ แต่ว่า
งะนะงะนะ
ประมาณไม่ติดโต๊ะ นวดจนเนื้อมันเหนียวเหนียวเหรอคะ
ค่ะ ให้เข้ากัน
อ่ะ อ๋อ ต้มในหม้อเปล่าๆเลย ต้มกี่นาทีเอ่ย
อืม หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
อืม
ใส่ในหม้อต้มวู้ ปลาเต็มเลยอ่ะ
ปลาอยู่ในน้ำในน้ำมีปลา
ข้าวเกรียบปลา
เออในน้ำมีปลา
น้ำเดือด
ในน้ำเดือดมีปลา
พาไปดูที่แล่ปลา ก่อนที่จะเอาปลามาบดก็คือจะต้อง เอาหัวกับไส้ออกก่อน
ว้าวปลา อันนี้อันตัว
ปิ้งย่าง
ปลา
นี้ปลาปลาเป็นกัน
ปลาทู
มันจะมีปลาทู
อันนี้ปลาโมเดิร์นทูไหม
นี่ปลาทูนี่ปลาทู
นี่ปลาทู
อันนี้ปลาหลังเขียว
โอ้
เนี่ยปลาหลังเขียว
อ๋อ เอาหัวกับไส้ออกแล้วก็บด
อ่าบด
วันละยี่สิบโล แล้วก็ว่ากลิ่นกลิ่นไหม้อะไร สวัสดีค่ะ <laughs>
เนี่ย
อ๋อพอเราเอาขึ้นมาจากต้มมาผึ่งแดดอะค่ะ ให้มันแห้ง
ใช่ใช้เวลาสองวัน
ๆ อ๋อ
อ่าแดดตากแดดวันหนึ่งแล้วก็เข้าที่ร่มวันหนึ่ง
ตากนี่สองวัน Oh my god
อ่าก็จะหั่นนั้นต้องสองวัน
นี่คือหลังจากเราตากแล้วสองวัน แล้วก็จะเอามาหั่น นี้เป็นเครื่องหั่นแบบ automatic นะ ให้มันออกมาเป็นสวยๆ กลมๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากต่ออีกวันหนึ่งแล้วค่อยเอามาคัดกันว่าแผ่นไหนสวยแล้วก็บรรจุใส่ห่อ อันนี้คืออันเศษเศษ
แต่ที่ไม่สวย
แล้วนึกว่าไม่ขายแล้ว <laughs> ขายแต่ว่าถูกกว่าเนาะ
ถูกกว่า อันนั้นอันนั้นอันนั้นราคาแปดสิบกิโลหนึ่ง
อืม อันนี้คือ
อ่าราคาส่ง
อ๋อ อันนี้ไม่สวย
ค่ะแต่ว่าถ้าเศษก็สามสิบบาท
อ๋อ สามสิบบาทเองนะ <laughs> อันนี้คือโรงเรือนสำหรับที่หั่นข้าวอีเกียบตรงนู้นแล้ว แล้วก็เอามาตากอีกหนึ่งวัน กลายเป็นทั้งหมดสามวัน หลังจากนั้นถึงจะค่อยบรรจุ ห่อแล้วก็เอาไปทอดกันได้ มากร้อนมากๆ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ ตึง และตักไว้ตักไว้งี้แมวไม่มากินนะ
ไม่มี
<laughs>
ไม่มี
มีเมื่อกี้เห็นแมวอยู่แถวนี้
เออมีมีแต่ว่ามันยังไม่กล้าใครมันร้อนมันร้อน
อ๋อ คนเข้ามายังแย่เลย
ไปหนีเร็ว
<laughs> เนี่ยตากไปแป๊บนึง เนี่ยจะกรอบแข็งเลยนะ แบบว่าเหมือนระเหยไปหมดเลยอะ ยังยังเห็นเหมือนก้างปลาอยู่เลยดูดิ ก้างปลาแบบโดนบด
ตายเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องระเบิด
แล้วอย่างวันอื่นเราทำหน้าที่นวดไหมหรือว่าเราทำหน้าที่อย่างนี้ทุกวัน
เราอยู่เพราะหน้าที่นี้
อ๋อ
คนที่
คนนวดก็คือนวดทุกวัน
อ่าใช่
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราบรรจุตรงไหนอะคะ ตรงนี้เลยปะคะหมายถึงใส่ถุง
นี่ใส่
อ๋อ นี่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  ใส่ถุงอยู่ตรงนี้ ก็ช่างขายอ่ะ อันนี้รส original นะ
อร่อยจัง
อืม
ก็ดี
อืม ซื้อ
คือ
เจ๊ อืม
อืม
อันนี้ก็ ต่างกันยังไงอะคะพี่
อร่อย อ่ะ
อันนี้จะเป็นปลาทูอันนี้เป็นปลาหลัง
อืมสีมันก็จะไม่เหมือนกัน
ปลาทูอันนี้ปลาอะไรนะ
หลังเขียว
ปลาหลังเขียว
หลังเขียว อ่ะเดี๋ยวฉันลอง ไม่ อันนี้แข็งกว่า
อันนี้จะเอาแบบแบบเส้น จะเป็นแผ่น
กรอบกว่านะ
อืม
อร่อยอ่ะกรอบเหมือนกันอ่ะ
อันนี้เค็มกว่านะ
แล้วแต่ชอบอ่ะ
เป็นของติดนี่ยังไม่ทอด
อืม
ทอดจะเป็นแบบนี้เมื่อกี้
อันนี้ก็คือทอดด้านด้านหลังเมื่อกี้นี่เลยใช่ไหมคะ
อ่า ตาเรือสำเภานะของกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
ดีดีดี
ไม่ปะพี่ว่า
ดึงเอา
ตัวยา
หนูเอาโหระพา
อืม
กับ ปลาหลังเขียว เอาโหระพากับปลาหลังเขียว
แต่แบบทอดแล้วไปกินในมังกรไหม
อ่ะได้
เป็นทอดค่ะ
ถ้าจะสั่งซื้อทำยังไงได้บ้างเอ่ยพี่ลอยมะ
ก็โทรมาได้ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าแปดสามหกเก้าแปดค่ะ add ไลน์ก็เบอร์นี้เหมือนกันค่ะ
โอเค นะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ไว้ข้างล่างนะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากซื้อ
สามารถทำเป็นอาชีพได้ค่ะ
อ๋อซื้อเยอะๆเลย
ทำ เยอะๆเลยค่ะ
ได้ซื้อตรงได้เลยนะ
อาชีพ
ว่าตอนนี้ทางกลุ่มแม่บ้านยังทำร้านไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะมันจะมีหลายรสมากเลยค่ะสามารถติดต่อได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่ลอยมามากๆเลย
ค่ะ
มารบกวน
ค่ะ
<laughs> รบกวนขอดูสถานที่แล้วก็วิธีทำแล้วก็มาชิมด้วย
ค่ะ
โอเค แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กัด
ดูดิ
ดีมาก
พี่ทอนช้อปปิ้งเยอะมากเลย
เอาไปฝากเพื่อนๆ
นี่ข้าวเกรียบถ้ากินหมดนี่ก็ ต้องวิ่งรอบสวนหลวงประมาณ
ทำไมอ่ะ
ประมาณยี่สิบรอบ <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมกด
Subscribe
ข้างล่างแล้วก็
กดกระดิ่งด้วยนะ
โอเค ขอบคุณมากเลย
เย
ได้กินข้าวเกรียบแล้ว
้
โอ้โห country มาก ๆ เลยอ่ะเพื่อน
เกาที่นั่นมึงให้เกาที่นั่นคันที่ไหนให้เกาที่นั่น เพลงขึ้นเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ กลุ่มเกษตรกรแม่บ้านดาโต๊ะใช่ปะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดาโต๊ะ นี่ก็คือเส้นทาง ที่กำลังจะไปหาเขานะ ไม่รู้เขาเกณฑ์คนมาทั้งหมู่บ้านหรือเปล่านะ
<laughs>
อืมโอ้
โอ
นี่แหละ
ย
นี่เลย นี่เลยมึงหนึ่ง
อันนี้เราเส้นเส้นทางธรรมชาติ
หนึ่งซอส อ่าฉันโพสต์แล้ว ถ้าฉันหายไปก็ตามฉันได้แถวนี้
บรรยากาศดีมากเลย
มากเลยมากเลย
นี่ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ย้ายมาอยู่นี่ไหม
มึงเอาเลย
คิ้วอ่ะโอ้ยเป็ด
จิ๊บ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 
เป็ด ว้าว นี่ก็คือแบบ เมลเบิร์นนะมึงเมลเบิร์นละตอนนี้เปิดก็ โอ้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 นี่ซิดนีย์แล้วมึงซิดนีย์แล้ว
ซิดนีย์เหรอมึง
ไม่ไปแล้วนะ
ไม่ไปแล้วเหรอแต่มึงนัดเขาแล้วไงเขาตามมารอกันทั้งหมู่บ้านแล้วป่ะ
เออกูกูจะลงตรงนี้แล้ว โอ้ยสวยมากเลยว่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ หาดบ้านดาโต๊ะ นี่คือเรือนี้สามารถขับขึ้นมา บนหาดได้เลยนะรู้ป่ะ <laughs> นี่มันเรือหรือว่าเป็นเรือบก เรือทะเลหรือว่าเรือบกวะ ทะเลสวยมากนี่เป็นทะเลตอนกลางวัน โปรดอย่าลอกเลียนแบบนะแม่งร้อนมาก ทะเลสวยมากจริงๆ ว้าวดูสิ ชอบอะชอบสิ่งเนี้ย เหมือนแบบอยู่ แอล เอ อะแต่เปล่ากูอยู่สงขลา เอ้ยปัตตานี สวยมากเลย